สวัสดีครับ โดม วศโดม รัศมิทัต ทัศนศิลป์รุ่น 4 สิ่งที่เป็นความทรงจำเนี่ยก็คงจำตั้งแต่ปีหนึ่งที่ เป็นเด็ก art visual art แล้วก็พวกเราก็ไฟแรงที่อยากจะทำอะไรให้ ภาควิชา จำได้เลยว่าเราทำสมุด หาเงินให้ห้องสมุดภาควิชา เพราะตอนนั้นเนี่ยหนังสือมีน้อยมาก ก็ได้ทำดีไซน์กันช่วยกันทำประมาณ 4-5 ดีไซน์ แล้วก็ไปขายทั้งมหาลัย ก็ไปได้หนังสือดีๆจากเอเชียบุ๊ก ได้ตังค์ไปซื้อหนังสือมาหลายเล่ม ก็ดีใจนะว่าเริ่มต้นก็เป็นจุดหนึ่งของ ทัศนศิลป์ ใช้ชีวิตอยู่กับช็อป มีเพื่อนฝูง มีรุ่นพี่ มีอาจารย์ที่ให้ความรู้ สิ่งที่ได้มาจากคำว่า ทัศนศิลป์เนี่ย มันมากกว่าศิลปะแขนงต่างๆ เพราะมันเป็นเรื่องของทัศนะทางศิลปะทำให้เราเนี่ย ใช้ศิลปะในการดำเนินชีวิต ใช้ศิลปะในการทำงาน มหาวิทยาลัยเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ จะรู้ในส่วนหนึ่งในเรื่องของพื้นฐานของวิชาการ แต่เวลาไปอยู่ในชีวิตจริง ศิลปะในชีวิตมีเยอะมาก ณ ทุกวันนี้คือผมขยับจากการเป็น สาย art มาเป็นสายผู้บริหาร ศิลปะในการบริหารก็เป็นส่วนหนึ่ง ใช้ทั้งศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ คณิตศาสตร์ เพื่อทำให้ทุกอย่างเนี่ย สมดุลซึ่งกันและกัน ซึ่งพื้นฐานการผสมผสานของเรื่องของศิลปะเนี่ยก็มาจากพื้นฐานการเรียน art เข้าใจในเรื่องของ emotional เข้าใจในเหตุผล แล้วก็พยายามสร้างสรรค์ในทุกด้าน ให้เกิดสิ่งที่ดีกับคนรอบข้าง สิ่งที่ดีกับองค์กรที่เราเป็นอยู่